ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิ๋ว Style Thapanee อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะคะ ก็หลังจากที่หมดช่วงโควิดไปแล้วนะคะ ก็เกาะเสม็ดก็กลับมาเปิดให้ท่องเที่ยวได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอิ๋วจะถ่ายให้ดูตั้งแต่การซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็รีวิวโรงแรมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นท่าเรือนวลทิพย์นะคะที่จะข้ามไปที่หาดทรายแก้วนะคะ ก็ค่าบริการนะคะถ้าเรือธรรมดานะคะ 120 บาทไปกลับนะคะ แล้วก็ถ้าสปีดโบ๊ทเนี่ย เรือเร็วนะคะ จะไปกลับ 350 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือ เรือปกตินะคะ หรือว่าเรือช้านั่นเอง ค่าโดยสารเมื่อกี้อยู่ท้ายดูไปก็คือไปกลับ 120 ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ จากท่าเรือไปถึงเกาะเสม็ด ส่วนสปีดโบ๊ทเนี่ยใช้เวลาสักประมาณ 20 นาทีก็น่าจะถึงแล้วนะคะ แต่ว่าราคาก็ต่างกันเยอะ ตัวสปีดโบ๊ทเนี่ยก็ไปกลับ 350 นะคะ อันนี้เราต้องจ่ายค่าเข้าอุทยานด้วยนะคะ ข้างในเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วเรียบร้อยนะคะ โรงแรมที่อยู่พักชื่อเสม็ดแกรนด์วิวนะคะ อันนี้อยู่ได้ราคาพิเศษมากๆเลยก็คือเขาเพิ่งเปิดช่วงหลังโควิดนะคะ นี่ก็ได้มาในราคา 1,700 บาท รวมอาหารเช้านะคะ ก็วิธีมาก็คือจะมีรถ สองแถวสีเขียวๆที่อยู่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คืออันนั้นน่ะค่ารถเนี่ยอยู่คนละ 20 บาทนะคะ ก็มาลงที่หน้าอุทยานเขาแหลมย่านะคะ แล้วก็เดินเข้ามานิดนึงนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ชื่อ Sea Sky คือดีมากๆเลย มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ดีมาก น่ารักสุดๆ ใครมาเกาะเสม็ดอย่าลืมมานะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก มองไปทางไหนก็เจอแบบจัดมุมไว้สำหรับถ่ายรูปอะ ถ่ายกันแบบจุใจกันเลยทีเดียว ตรงนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็เป็น Black Coffee Orange นะคะ ฮัลโหลทุกคนกลับแล้วนะคะ ก็คือกินข้าวเสร็จแล้ว ที่ร้านพลอยทะเลเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องการควงกระบองไฟนะคะ ก็คือแบบจะอลังการมากเลย ก็อยู่ขอรีวิวอาหารหน่อย อาหารก็รสชาติโอเคนะคะ แต่ว่า คือลูกค้าค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นอาหารมันก็เลยจะช้านะคะ บางทีก็แบบขาดตอนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือความอร่อยมันก็ขาดตอนไปนะคะ อีก2อย่าง3อย่างก็คือจะมาช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ราคาก็ประมาณหนึ่งค่ะ ก็ กลางๆค่อนข้างไปทางสูงนิดนึงเพราะว่าก็อยู่บนเกาะเนาะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะรับได้รสชาติโอเค แล้วก็เวลาที่เขาจะควงกระบองไฟอะค่ะ แนะนำว่าให้กินให้เสร็จก่อนนะคะเพราะว่ามันจะเหม็นน้ำมันมากเขาจะเริ่มควงกันประมาณใกล้ๆ3 ทุ่มนะคะ โอเคเดี๋ยวอิ๋วจะไปนั่งที่ หน้าโรงแรมต่อนะคะเพราะว่าหน้าโรงแรมเขามีเป็นดนตรีโฟกซองนะคะเดี๋ยวไปหาอะไรนั่งกินนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวนั่งฟังเพลง
แค่กันเท่าไหร่ รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ก็วาร์ปมาที่ร้านกั้งบ้านเพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวกั้งนะคะเดี๋ยวอิ๋วขอสรุปแล้วก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เกาะเสม็ดในช่วงหลังโควิดนี้นะคะ ก็อย่างโรงแรมที่อยู่ไปพักเนี่ยเสม็ดแกรนด์วิวเนี่ยจากปกติแล้วเนี่ยราคามันจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นราคาดีมากอยู่ได้มา จองได้มาในราคา 1,700 บาทพร้อมอาหารเช้านะคะ ที่นี่อยู่ชอบตรงที่พนักงานเขาบริการดีมาก ไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับพนักงานยกกระเป๋าอะไรเงี้ยคือดีมากๆเลย แล้วก็อาหารเช้าก็หลากหลาย ช่วงนี้โรงแรมเสม็ดแกรนด์วิวที่อยู่ไปพักเนี่ยเขาจะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้ายังไม่เยอะมากนักนะคะ ก็ก่อนที่เพื่อนๆจะแวะไปพักที่ไหน หรือว่าจะจองที่พักที่ไหนเนี่ยก็ลองเช็คดูก่อนนะคะว่าเขาเปิดทุกวันไหมเปิดยังไงนะคะจุดคัดกรองตอนนี้ถ้าข้ามไปที่เกาะเสม็ด ก็จะต้องไปลงที่หน้าด่านทุกคนนะคะ เพราะว่าจะต้องคัดกรองตรงนั้นก่อน ยังไม่สามารถที่จะนั่งสปีดโบ๊ทแล้วก็ไปลงตามโรงแรมเลยเหมือนเมื่อก่อนนี้นะคะ ก็จะต้องนั่งสองแถวต่อเข้าไปนะคะ ร้านกาแฟที่ไปชื่อร้าน CN Sky อันนั้นก็คือสวยมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ไปถ่ายรูปแต่ละมุมที่เขาจัดไว้เนี่ยคือรูปจะออกมารับรองสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่า ค่ากาแฟก็แอบแพงนิดนึง แก้วประมาณสัก150ขึ้นใช่ แต่ว่าถ้าเกิดเอาวิวบรรยากาศอะไรเงี้ยก็คุ้มอยู่ค่ะ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ อิ๋วก็คงขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ